สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ โดมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะครับ
เออ
วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเก้าเกไทยนะครับ นี่นะครับเก้าเกไทยนะครับเก้าเกไทยนะครับ เนี่ยนี่นะครับเงินผมนะครับ ด้านล่างครับ มุมซ้าย มุมล่างซ้ายครับ ดูนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ ตังผมก็เยอะนะครับ ดูครับในธนาคารนะครับ เห็นไหมครับ17 ล้านครับ แต่เราขี้งกครับมา ทั้งทีครับเราถอนแม่งหมดธนาคารเลยไหมครับ
มึนมาเล่นกันก็
นี่ครับถอนแม่งหมดเลยครับ เหลือหน่อยครับ มาครับ เมียวครับเดี๋ยว เก็บไว้10 ล้านครับ10 ล้านครับขวาครับ เอาไว้อีก5 ล้านครับ ผมขี้งกครับ เล่นทีนี้ตังหายเลยครับ เล่น2 ล้านพอครับ เราเอาแบบธรรมดาดีกว่าครับ easy ครับ ระดับกลางมอง นี่เลยครับ มา นี่ แม่ ใช่ หายรอไม่ได้ รอไม่ได้ออกเข้ามา โอ้ ดูครับ ผมมีตังค์ครับดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ครับ รวยครับรวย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  มีเรื่องครับมีเรื่องได้ ช้าครับช้าช้ารอครับ รอ ไข่วะ เดี๋ยวผมจะกินเรียบรอบวงให้ดูนะครับ ดูครับเดี๋ยว โอ้โห7 แต้มครับ7 แต้มครับ เล่นมาแล้วก็เล่นครับ มา เงียบเกมนี้ เราไม่กลัวครับมาครับ โอ้ยอย่าเย่เราลักไก่ได้ครับ เอายังครับยัง หมอบครับหมอบดิหมอบ เกเลยหมอบก็ได้เว้ย เย่ โอ้ลักไก่นิดเดียว โอ้ผมรักไก่หน่อยไม่ได้ โอ้โห9 แต้มครับได้ครับมาครับมาครับ ยอดชิปกลางนะครับ มาครับกล้าบอกครับกล้าบอกครับ แม่ง นี่เขาเรียกว่าลักไก่นะครับ มาครับเอาสู้ครับสู้ครับสู้ ลักไก่ครับลักไก่อี
เอามาต้มนี่ไก่
เขาไพ่สีเว้ย เราเยอะครับเราเยอะครับ เราส่งให้ได้เลยครับ100,000ครับเราเอ้ย10,000ครับ หยุดครับหยุดครับหยุดครับส่งตังค์ให้ครับ6 แต้มเว้ย6 แต้ม เราจะสู้หรือผ่านดีวะ เฮ้ยยังไม่ต้องคืนนะไม่ต้องเกรงใจครับ โอ้ย เป็นเพื่อนกันได้ครับไปกันได้ครับไปกันได้ครับ โอ้โห ไพ่8 แต้มนะครับ เราจะสู้ดีไหมครับ แหม8 แต้มนะครับ ผ่านก็ผ่านครับ เดี๋ยวจบด่านนี้เราจะเปลี่ยนห้องนะครับ จบด่านนี้เป็นห้องนะครับ มาครับ ขี้บน มาครับลักไก่อะ คนบ่นคนบ้าไม่เกี่ยวอะไรวะ มาโอ้โห300โอ้ถึงจะตะลึงโอ้โห ไม่เงี้ยวจบใช่ไหม มาครับเอาครับเอาครับ มันไม่หลุนครับนี่มืออาชีพครับเขาต้องเล่นกันยอดเงิน1 ล้านครับ เดี๋ยวตัง หายนะเดี๋ยวตังกูหายครับ ไม่ได้ครับ มาครับ โอ้โหห้องนี้เขา แลบโยมาก ฟ้าได้วะอ๋อฟ้าได้ นี่ เราของเราเยอะครับเห็นไหมครับไอเทมนี่ เห็นไหมครับ197ส่งทั้งวันไม่เป็นไรเว้ย มันเมื่อไหร่จะจบกันวะ อุ้ย แม่ เทคนิคครับต้องดูตรงนี้นะครับเทคนิค แม่งขึ้นตัวหนึ่งก็มีลุ้นครับ
โอ้
โอ้ลุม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  ชนแก้วครับชนแก้ว10 กับ 8แล้ววะ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับสู้หรือหมอบครับพี่
สูง
สู้แล้วครับ เกมหมดตูดเลยนะครับพี่
อยากเก่งมาสูงเลย
พี่ครับ เล่นต่อทีครับ เร็วครับเร็วครับเร็วครับมา
เอา
เกมหมดตูดแล้วโมแล้วหมอบ
ตายเลยหมด
ฉลาด
หมดเลย
โอ้โหเขา7 แต้ม เราเล่นนะ ว้าว้าว้า6 กับ 9นะครับสู้ดีไหม
ไก่กา
6 กับ 9เอ้ย6 กับ 3ครับสู้ดีไหมครับนี่ครับ
สู้
มาครับไม่กลัวครับ เล่นมาเล่นกลับไม่กลัวตัง เราจะเล่นตังให้เหลือ2 ล้านเลย มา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  นี่ โอ้ มาเลย ไม่กลัวไม่กลัว เจอกาก นี่ คนจริงก็ต้องแบบนี้ครับส่งแบบนี้ครับ คนจริงครับ คนจริงครับโอ้รถไปเลยครับมาสู้สู้เลยครับ เกมไม่น่าเบื่อหรอกครับผมน่าเบื่อ มาครับอุ้ย8 แต้มขอครับขอกูนะครับ กูนะครับกูนะครับ รู้ไหมครับคนเทพเขาทำไงครับ เล่นต่อ กะจะออกครับเมื่อกี้ โอ้โห6 กับ 9ครับเอ้ย6 กับ 5ครับสู้ไหมครับพี่ พี่ครับสู้เปล่าครับ6 กับ 5ครับ
สู้บะเอาสู้
อุ้ยเอาชิบหายครับผ่าน จะเกครับ เกบทหน้าตักครับ
6กับ 5ได้7ก็ได้ ได้4ก็ได้
โอ้โห เสียว ค่อยซื้อ ไม่มีติดอะไรเลยมาสู้ได้ครับเราเท่าแกครับ โอ้โห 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 โอ้โหมาครับ
ตัวแล้ว
เกมหมดตูดครับมาครับมาครับ เกมหมดตูดครับมาครับถ้ามาครับ มาครับมา
ไม่เป็น
มาครับมามามึงไม่กล้าครับ โอ้ แม่ โอ้โหเราเล่นสองตาครับเราได้ล้านครับเราได้1 ล้านครับเราเล่นสองตา ครับพี่ ไม่รอไม่ไหวเร็วๆรอไม่ไหวแล้ว โอ้โหแล้ว6 กับ 9แล้วครับพี่ ฮะ ฮะ ฮะ
เล่นเล่นเลยนะ
หมอบนะครับ ไม่เอาครับเอาหมอบเอาหมอบ
6 กับ 9ก็ได้ห้า
พี่ผมเขาเล่นไพ่ทุกวันนะครับ
ตุ้มตายเออ
โอ้โห มันเล่นเราก็เล่นสิครับ โอ้โหได้3 แต้มโอ้โห
เดี๋ยวไปเล่นนั้นไหม
กูนี่ยอมเลยครับ เย่อย่างนะครับอย่างนะครับ มึงเร็วเลยฮะ
ตามแนวต่อเลย
มึงแหละเร็ว
ต่อจับหนึ่งไหม
แล้ว3 กับ 1ละ3 กับเอละครับ
เล่นเดี๋ยว
มา เกมหมดหน้าตูด เกมหมดหน้าตูดเกมหมดหน้าตูดเลยเดี๋ยว มาครับ ผมรักไม่ โอ้4 แต้ม โอ้โหไปแล้ว โอ้โหเราเล่นด่านหนึ่งนะครับโอ้จาก2
โอ้
ล้าน 3 ล้าน 4เก็บตังค์ครับ เราขี้งกครับ3 ล้าน ฝากนี่ แค่นี้ครับ
เข้าไปเล่นต่อ
มืออาชีพ เราเล่นสักประมาณ เราเล่นสัก1ด่านนะครับนี่ ปิดท้ายไป1 ล้านนะครับ นี่ด่านสุดท้ายนะครับเราปิดกันไปตังแค่นี้ครับ ตังเราหมดครับ แพ้นี้จบครับแพ้จบครับ
ไม่ต้องมา
ไม่มาครับไม่กลัวครับพี่ผมอยู่ครับพี่ผมอยู่ครับ สู้ป่ะครับ
ไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
ตัวเฮียเนี่ย หัวกัน
มาดีครับ สู้ทำไมนะครับ เดี๋ยวดูเขาครับเขารักไก่นะครับ เดี๋ยวเขารักไก่เขารักไก่ เบียดจะหมดแล้ว โอ้โห
ไอ้นี่นะ
ลักไก่อะลักไก่ครับเขาลักไก่เจอกับตัวจริงครับ
บับสู้ไป
สู้แล้วครับหมดหน้าตักไหมครับ
ไม่ต้อง
เร็วดีครับเราจะได้จบครับ เร็ว เร็วดีครับ สู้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 ครับสู้ครับไปครับปิดท้ายด้วย459,000
หมดเลย
กว่า ขอนะครับขอ เชีย เชีย ขอหกขอหกขอหก โอ้โหเรานี่แพ้แล้วครับ นี่นะครับจาก400,000เหลือ 3,000 โอ้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเจอกันตอน2นะครับ